ในยุคนี้เรื่องความสวยความงามเป็นสิ่งที่ทุกคนบอกว่าให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับบอกเป็นใบเบิกทางที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วย
อา
ดูมีเสน่ห์ดูแลตัวเอง
ถูกต้อง
หนึ่งในนั้นคือการทำจมูกครับเมื่อวานนี้มีหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งเธอไปทำศัลยกรรมจมูกด้วยการแก้คือก่อนได้ทำมาแล้วแล้วจมูกเนี่ยทะลุก็เลยไปแก้ที่คลินิกแห่งนี้ที่จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
เพื่อนสาวคนสนิทไปส่งตั้งแต่ สิบโมงครับพอจนบ่ายสามก็แล้วเอ๊ะทำไมยังไม่เสร็จเปลี่ยนโทรให้มารับเลยเพื่อนสาวคนที่ไปส่งก็เลยไปที่คลินิกนี้ครับพอไปถึงเห็นภาพตกใจเลยครับภาพนี้ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
ขนอุปกรณ์กู้ชีพเข้าไปในคลินิกก็เลยไปถามจนทราบว่าเพื่อนของเธอที่มาแก้จมูกเมื่อช่วงเช้าเนี่ยปรากฏว่าช็อกหมดสติอยู่เจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจครับแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะครับคลินิกแห่งนี้อยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับนะซึ่งบอกว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยตอนนั้นประมาณช่วงบ่ายๆแล้วเธอก็ตกใจเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆแล้วไปส่งเพื่อนทำศัลยกรรมตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมงตอนนี้บ่ายสามแล้วก็ยังไม่เสร็จพอมาถึงก็เจอเนี่ยคนเต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะแล้วก็ถามว่าเพื่อนของเธอเนี่ยที่อยู่ในคลินิกเนี่ยที่ไปทำศัลยกรรมเนี่ย มีอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นผิดปกติหัวใจหยุดเต้นพยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ครับ
บ่ายสามครึ่งก็ยังเงียบหนูก็เลยขับรถมาถึงนี่สี่โมงสี่โมงก็เห็น เอ่อผู้ผู้ภัยเขาขนของเข้าไปแล้วก็พนักงานเขาก็มาแจ้ง
อ๋อ เราได้ถามคลินิกไหมว่าแฟนเราเป็นอะไร
ถามนะเขาบอกว่าอุณหภูมิในร่างกายมันสูง
แล้วเขาบอกว่าไง ตั้งแต่ตอนไหน
แล้วหัวใจหยุดเต้น
ตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหม
อันนี้เขายังไม่ไม่ได้บอกเวลาหนู
ไม่
ทางตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็จะเชิญคนอยู่ในคลินิกทั้งเจ้าของและแพทย์ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ทางครอบครัวเสียใจเป็นอย่างมากแล้วก็เตรียมไปรับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับก็ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนี้มาจากอะไรอาจจะมีเรื่องของโรคประจำตัวไหมหรือว่าแพ้ตัวยาอะไรบางอย่างเดี๋ยวก็ต้องพิสูจน์กันด้วยผลชันสูตรศพนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ใช่แล้ว ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะก็รอฟังผลจากแพทย์แล้วกันนะสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
อืม ค่ะ